ว่างๆมาฝึกวิชาป้องกันตัวนะกำราบจิ๊กโก๋ไอ้พวกคนเมืองเนี่ย
ตกลงให้คุณตา
ตาคะ
ตาครับ
กลับมาแล้วเหรอ
ค่ะ
ช้างจะกลับพอดีเลย
รีบกลับอะสิคืนนี้แขกชอบใจใช่ไหม
เกือบได้เรื่องเราไม่ว่า อ๋อที่แท้ไปเที่ยวกันมามีหน้าเราชวนถึงบอกว่าไม่ว่าง
มัวแต่คุยกันไม่แนะนำเพื่อนนะ
อ๋อ
อ๋อไม่ต้องแนะนำรู้จักกันแล้วเขาแซ่จง
รู้จักก็อย่าเพิ่งไปสิคะอยู่คุยกันก่อนสิ
โอ้อย่าเลย นี่ก็ดึกแล้ว เดี๋ยวหลิงรอจนดึกอีก ลาแล้วคุณตา
โชคดีจ้ะ
ยืนเก๊กหน้าอยู่ทำไม ไม่ใช่หาเรื่องนะ
มันอยู่ที่แกจะทำไงกาหลิง
มีอะไรเหรอ
นี่นายจะเอายังไงอ่ะ นายจีบน้องฉันอยู่แล้วตอนนี้ก็มาควงอีกคนหนึ่ง หมายความว่าไง คิดเป็นอุ้ยเสี่ยวป้อแล้วมีเมียเพียง7 คนงั้นเหรอ
เมียน่ะมีได้คนเดียว แต่คู่ควงกันเหรอ ผู้หญิงทั้งโลกจะควงใครก็ย่อมได้
อ๋อ คิดจีบน้องฉันเล่นๆงั้นเหรอ?